สแตนเนอร์ใส ตัวช่วยลับสำหรับพี่น้องชาวเกษตร ชาวสวน เป็นตัวกรองเกษตรที่กรองพวกเศษสิ่งสกปรกที่ปะปนมากับน้ำ ก่อนเข้าสู่อุปกรณ์ระบบน้ำของเรา ลดความเสี่ยงของการอุดตันของพวกหัวสปริงเกอร์ หัวน้ำหยด หรือหัวพ่นหมอก ยืดอายุการใช้งานได้ยาวนาน โดยจุดเด่นของสแตนเนอร์ใสตัวนี้ สามารถมองเห็นสิ่งสกปรก ตะกอน หรือเศษต่างๆ ที่ถูกกรองได้ทันที ตรวจเช็คง่าย ทำความสะอาดได้อย่างเหมาะสมทันที ก่อนติดตั้งกับระบบน้ำ ควรพันเทปพันเกลียวเพื่อป้องกันน้ำรั่วซึมด้วยนะคะ สามารถถอดจุกระบายน้ำตรงนี้ เพื่อนำเศษสิ่งสกปรกออกมาได้ และสามารถถอดที่ตัวฝาครอบสแตนเนอร์เพื่อนำไส้กรองออกมาล้างได้ด้วยค่ะ ซึ่งจะมีไส้กรองให้เลือก 2 แบบ ไส้กรองแบบแผ่นดิส และไส้กรองแบบตะแกรง ไส้กรองแผ่นดิสเหมาะสำหรับระบบน้ำที่ต้องการความละเอียดในการกรองสูง ไส้กรองตะแกรงเหมาะสำหรับระบบน้ำที่มีสิ่งปนเปื้อนไม่มาก และพื้นที่ที่มีแรงดันน้ำไม่สูงมาก และที่สำคัญสแตนเนอร์ของเราทำจาก PC หรือโพลีคาร์บอเนตที่มีความแข็งแรง ทนทานต่อแรงกระแทกสูง มีประสิทธิภาพ เหมาะกับชาวเกษตรชาวสวนที่ต้องการกรองพวกเศษดิน เศษทราย หรือตะกอนที่ปนมากับน้ำ ให้น้ำไหลสะดวกไม่อุดตัน แถมช่วย save ตังค่าอุปกรณ์ ถ้าไม่อยากให้อุปกรณ์ระบบน้ำของเราพังเร็ว ต้องมีตัวนี้ช่วยกรองนะคะ โดยเรามีขนาดให้เลือกถึง 4 แบบ 6 หุน 1 นิ้ว 1 นิ้วครึ่ง 2 นิ้ว เริ่มต้นเพียง 300 บาท คุ้มค่า คุ้มราคา พืชก็ได้รับน้ำสะอาดได้อย่างเต็มที่อีกด้วยค่ะ